ก็พามาดอก ดูชมครับผมดอกชัยพฤกษ์ออกดอกตอนนี้ครับผม เออยังไม่เคยเห็นครับผม ปกติเขาจะออกเฉพาะ เขาจะออกตอนเดือน ประมาณเมษานะครับผมแต่ปีนี้ เดือนกรกฎาแล้วครับผมเพิ่งมาออกดอกอีกครับผมนี่ครับออกดอกรอบสองครับผม ต้นคูณหรือต้นจักรพรรดินะครับผมชัยพฤกษ์ครับผม นี่ครับผม แต่ออกชุดนี้ออก ออกไม่หนานะครับผมออกไม่หนาครับ อืมเขาจะออกดอกไม่หนาเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ไม่เคยเห็นออกดอกช่วงนี้ครับผมนี่กำลังเคยเห็นครับผม ออกเป็นบางช่อบางกิ่งครับผม ต้นเขาก็จะใหญ่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ดอกพุธครับผม ดอกพุธ กำลังแตก งามครับผมนี่ครับ กำลังออกดอกครับผมดอกพุธครับผม ก็จะพามาชมดอกนี่ครับผมดอกกล้วยไม้อะไรสักอย่างครับผมนี่ครับ นี่ครับผมดอกเขาจะงามครับผมนี่ นี่ดอกกำลังงามสวยงามเลยครับผม เขาปลูกไว้ข้างรั้วครับผมขึ้น ดอกต้นนี้จะ แข็งแรงทนทานครับผมนี่ครับ ออกดอกสวยงามครับผม นี่ครับกำลังออกดอกครับผมออกดอกเต็มไปหมดครับผม นี่ครับผึ้ง ผึ้งก็จะมาเอาน้ำน้ำหวานครับผึ้งจะมาเอาน้ำหวานอะไรนี้ เอาจากเกสรดอกไม้นะครับผม ไฮไลท์ก็คือนี่ครับผมดอกชัยพฤกษ์ครับผม นี่ครับ ต้นคูณหรือว่าดอกชัยพฤกษ์ครับผมมาออกดอกหน้านี้ครับผม เขาออกไปแล้วหมดไปแล้วครับผมนี่ก็มาออกใหม่นะครับผมออกใหม่ครับผม ทิ้งท้ายไว้แค่นี้ครับผมคลิปนี้ครับผม